สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์นะครับผม เอาละใครเข้ามาแล้วไงเหมือนเดิมกันเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ โอเค วันนี้ผมจะมาพูดหัวข้อ กรองอากาศนะครับผม กรองเดิมกับกรองแต่งมีความแตกต่างกันอย่างไร และมันช่วยให้รถแรงขึ้นจริงๆหรือเปล่านะครับผม เรามาเริ่มที่กรองเดิมกันก่อนดีกว่านะ กรองอากาศเดิมโดยเกือบทั้งหมด เขาจะเรียกกันว่ากรองกระดาษนะครับผม มันก็จะเป็นเยื่อกระดาษหนาๆเนาะ ที่ทำเป็นเหมือนพัดละกันที่พับ เหมือนพัดนะครับผม เหมือนพับ เหมือนพัดที่พับอยู่ ทีนี้หน้าที่ของมันคือหน้าที่ของกรองอากาศคือ ram air เวลาเราขับรถนะครับผม อากาศจะตีเข้ามาสู่ ram air ram air จะดูดเข้าไปที่กรอง ที่กรองเข้าไปสู่ตรงปากแตร ปากแตรอัดเข้าไปตรงลิ้นปี่ผีเสื้อนะครับผม เป็นการไหลเวียนของอากาศอะไรพวกนั้นนะ ทีนี้กรองอากาศมันมีหน้าที่คือดักฝุ่น ดักเศษ สกปรกทั้งหลายเพื่อไม่ให้ไปทำให้เครื่องยนต์เสียหายนะครับผม ดักพวกเศษใบไม้ เศษ ฝุ่น เศษหินอะไรพวกนี้บางทีที่มันหลุดเข้าไปใน ram air นะครับสำหรับรถบางรุ่นที่มี ram air ค่อนข้างขนาดใหญ่ ก็จะกรองเอาไว้เพื่อไม่ให้ไปส่งผลกระทบต่อเครื่องยนต์นะครับผม ซึ่งอายุการใช้งานของกรองอากาศทั่วไปเนี่ยจริงๆส่วนตัวผมแนะนำให้ทุกๆ 6,000 กิโลเปิดมาเช็คสักหนึ่งรอบนะ ยิ่งมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เราขับด้วยนะครับผม อย่างของผมเนี่ยขับ ถนนน้ำแดง มันทำถนนขุดถนนมีแต่ฝุ่นมีแต่ทรายตลอดเวลา อันนี้ก็ต้องเช็คก็ต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะ ในกรณีใช้กรองเดิมนะครับผม แต่ผมแนะนำทุกๆ 6,000 โลนะ เปิดมาเช็คสักทีนึงว่า มันสกปรกมากเกินไปหรือเปล่า มันดำหรือยัง มันยุ่ยหรือยัง มันควรจะเปลี่ยนใหม่หรือยังนะครับผม รวมไปถึง แต่ถ้าบางคนไม่มีเวลาเช็คจริงๆกรองอากาศนะครับผม ถ้าตามคู่มือเกือบทุกแบรนด์นะ จะอยู่ที่ประมาณ 12,000 กิโลเมตรนะครับผม ก็ควรจะเปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะ ถ้าเป็นกรองเดิมไม่แนะนำให้ล้าง ไม่แนะนำให้เป่านะครับผม แนะนำให้เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะ เปลี่ยนใหม่ไปเลย เพื่ออย่างน้อยมันก็จะไม่มีเศษฝุ่นเศษอะไรนะครับผม เพราะมันเป็นของใหม่นะ อันนี้สิ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ หลังจากถ้าสมมติกรองมันสกปรกมากแล้วกรองมันตันแล้ว แล้วเราเปลี่ยนกรองใหม่ในกรณีกรองเดิมนะ สิ่งแรกที่เราจะรู้สึกก็คือแรงบิด อะไรพวกนี้ความเร็ว รอบเครื่องอะไรพวกนี้จะมาดีกว่าเดิมนะครับผม ก็อยากให้หมั่นเช็คกันนะสำหรับใครที่ใช้กรองเดิมนะครับผมหมั่นเช็คทุกๆ 6,000 กิโลก็ได้ถ้าให้ผมแนะนำนะครับผม ไม่ต้องไปลากถึง 12,000 ก็ได้นะเพราะอย่างส่วนตัวผมเองเคยทดลองด้วยตัวเองลากมาถึง 12,000 คือยุ่ยนะครับผม <laughs> เละดำปีหลีเลยดำแบบดำเลยเขาเรียกว่ากรองตันแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีอย่างบางยี่ห้ออย่างบางรุ่นอย่างเจ้า 750เนี่ยก็จะมีฟองน้ำดักพวกไอน้ำมันนะ จากฟองน้ำที่เป็นฟองน้ำครับผมกลายเป็นผงเลยก็มีนะ อ่ะ อันนี้เรื่องของกรองเดิมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนลองหมั่นตรวจเช็คกันนะแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมต่อมาในกรณีของกรองแต่ง เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นกรองผ้าหรือกรองสแตนเลสนะครับผม ส่วนแบรนด์อันนี้แล้วแต่ชอบนะว่าชอบแบรนด์ BMC K&N หรืออะไรพวกนี้นะครับผม ชอบแบรนด์ไหนใส่แบรนด์นั้นนะครับ ซึ่งกรองแต่งแตกต่างจากกรองเดิมยังไง ด้วยความที่ว่าเป็นกรองผ้าแล้ว เขาทำช่องอากาศให้มันโฟลว์ได้มากกว่านะครับผม เหมือนจากแรมแอร์เข้ามาถ้าเป็นกรองเดิมมันก็จะมันเป็นกรองกระดาษครับผมมันจะอัดเอาไว้หมดอัดจนเหมือนแบบอากาศจะผ่านได้น้อยกว่า แต่พอมันเป็นกรองผ้ากรองแต่งกรองสแตนเลสพวกเนี้ย มันก็จะอากาศมันจะ flow เข้าไปได้มากกว่าอันนี้ก็ซึ่งแล้วแต่แบรนด์นะครับผมว่าบางแบรนด์อาจจะ แรงดันอากาศอาจจะผ่านกรองได้มากกว่าแบรนด์นี้น้อยกว่าแบรนด์นั้นมากกว่าอันนี้แล้วแต่ชื่นชอบนะครับผม ก็ผ่านเข้ามาปุ๊บข้อดีก็คือพออากาศเข้าไปมากขึ้นอากาศไหลเวียนได้มากขึ้นอากาศไหลเวียนได้ดีขึ้นแรงม้าเพิ่มขึ้นแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็สำหรับสายแต่งที่อยากจะเพิ่ม performance นะก็แนะนำนะครับก็จะ ทำให้รถของคุณมีแรงต้นที่มากขึ้นนิดนึงเพิ่มขึ้นใช้คำว่าเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยดีกว่านะ เปลี่ยนกรองแต่งก็จะ มีแรงบิดแรงม้าเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ทีนี้กรองแต่งเนี่ยมันเป็นของที่ค่อนข้างมีราคา มันไม่ได้เหมือนกรองเดิมแล้วกรองเดิมแบบ500 600 700กรองแต่งนี่มี 3-4 พัน 5,000 นะครับผม ซึ่งจริงๆกรองแต่งเนี่ยเป็นกรองผ้าซึ่งมันสามารถล้างทำความสะอาดได้มันมีน้ำยาล้างกรอง นะครับ ระยะเวลาเหมือนกันผมแนะนำทุกๆ 6,000 โลแกะมาล้างสักหนึ่งรอบ ล้างเป่าแห้งแล้วก็เคลือบนะครับผมเดี๋ยวนี้จะมีน้ำยาเคลือบกรองอากาศด้วยนะครับผมเพื่อ ให้อายุการใช้งานของมันสารเคลือบของมันทำให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นในการใช้งานของเครื่องยนต์เรานะ ซึ่งพออากาศมันไหลเวียนมากขึ้นอย่างที่ผมบอกครับผมมันจะทำให้แรงบิดแรงม้าเพิ่มขึ้นสำหรับกรองแต่งนะครับผม เพราะเร็วๆนี้ผมก็กำลังจะเปลี่ยนเหมือนกันนะกำลังจะใช้กรองแต่งนะครับพอดีผม pre-order ไปอยู่นะ พอดีเราก็รู้ๆกันนะครับสำหรับคนที่ใช้ Suzuki เจ้า750นะครับผม จะไม่ค่อยมีของสต็อกในประเทศไทยนะครับทุกอย่างจะต้อง pre-order หมดเลยจะต้องรอของรอนำเข้านะครับผม ไว้เดี๋ยวของมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใส่ให้ดูกันนะครับผมเพราะผมจะไม่ได้เปลี่ยนแต่กรองนะผมจะเปลี่ยนไอ้ที่อยู่ข้างๆกรองด้วยนะครับ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะ แต่จริงๆถ้าพวกเนี้ยอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุดจริงๆอาจจะต้องไป remap ไปจูนไปแฟตอันนี้แล้วแต่นะครับผมว่าจะเร่งประสิทธิภาพมันได้มากแค่ไหนนะ แต่ส่วนตัวผมเองผมจะยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะครับผมจะแค่ ลองเปลี่ยนดูแล้วขับดูก่อนว่าผมโอเคหรือยังเพราะอย่างทุกวันนี้ผมก็โอเคอยู่ผมแค่อยากได้รอบที่มันจัดมากกว่านี้นิดนึงนะ กรองแต่ง ระยะเวลาเหมือนกรองเดิมเลยผมแนะนำทุกๆ 6,000 กิโลนะเปิดมาล้างเป่าแห้งเคลือบนะครับผม หรือใครจะไม่เคลือบก็ได้นี่แล้วแต่นะครับผมเอาแล้วแต่สะดวกแต่เป่าแห้งทุกครั้งก่อนใช้งานนะหรือตากให้แห้งทุกครั้งก่อนใช้งานนะครับ แต่ละแบรนด์ที่ผมบอกการ flow ของอากาศก็จะไม่เท่ากันรูของกระดาษรูของผ้ารูของผ้ารูของสแตนเลสก็จะไม่เท่ากันนะครับผม แต่ผมจะแนะนำแค่ว่าอากาศ flow มากเกินไปรอบก็ตกอากาศ flow น้อยเกินไปรอบก็อั้น หาแบรนด์ที่ค่ามันเหมาะสมที่สุดที่รีด performance ได้มากที่สุดดูนะครับผม แต่เปลี่ยนยังไงมันเห็นความต่างแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ยังไงอันนี้ก็ลองเลือกดูกันนะครับผมว่าชอบแบบไหน ถนัดแบบไหน งบประมาณมีเท่าไหนอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกแบรนด์ไหนชอบแบรนด์ไหนจัดแบรนด์นั้นนะครับผมส่วนตัวผมเองเดี๋ยวรอของมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมกันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ วันนี้ผมก็ฝากเกร็ดความรู้เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือความรู้ที่แตกต่างอะไรยังไง สามารถคอมเมนต์เป็นความรู้เพิ่มเติมได้เสมอเลยนะครับผมหรือใครใช้กรองแต่งแล้วมีความรู้สึกแตกต่างจากกรองเดิมยังไงบ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ของตัวเองแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆทุกคนได้อ่านกันด้วยนะครับผม ว่าไงวันนี้ผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้หากใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามก็กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ หากใครกำลังมองหาร้าน service Bigbike ลองทักมาในเพจติดต่อผ่านผมได้เลยนะครับผมยินดีรับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมอันไหนทำได้รับอันไหนทำไม่ได้ไม่รับนะครับผม มีแบรนด์เดียวเลยที่ผมจะไม่รับนะครับผมคือดูคตินะครับ <laughs> ทำไม่ได้จริงๆ <laughs> ไม่ไหวนะครับ ส่วนแบรนด์อื่นอะไรยังไงสนใจมา service อะไรลองทักมาพูดคุยกันได้นะครับคุยราคานัดคิวจองคิวกันก่อนได้นะ ถูกใจอะไรยังไงนัดเวลานัดวันมาทำกันได้นะครับ ยังไงผมฝากร้านฝากช่องของผมเอาไว้ด้วยนะยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.